เจ้า มาดูเปิ้นก๋องข้าวนะเจ้า นานี่เปิ้นเกี่ยวเอานะเจ้า แล้วก็เปิ้นตากข้าวได้ตี้แล้วก็เปิ้นก็เอามากองนะเจ้าเนาะ นี่ก๋องข้าวนะเจ้าเนาะ เปิ้นก๋องไว้นะเจ้าเนาะ วันหลังเปิ้นก็จะตี๋เจ้า จะตี๋หรือว่าโม่ไว้ อันนี้เปิ้นทำแบบโบราณนะเจ้าเนาะ เกี่ยวแล้วก็ก๋อง นี่เจ้า ข้าวก๋องจัดใหญ่เจ้า ถ้าฝนตกกะบ่เป๋นหยังนะเจ้า ข้าวก็บ่เสียหายเจ้า ทำแบบอี้ดีเจ้า เกี่ยว เกี่ยวแล้วก็ก๋อง เปิ้นไล่นกนะเจ้าเนาะ เสียงไล่นก หลายๆ หลายๆ ไฮ่มารวมกั๋นนะเจ้าเนี่ย มีปุ้นอีกหนึ่งก๋อง ได้ยินเสียงรถดูดข้าวอยู่เจ้า บางคนเปิ้นก็ดูด บางคนเปิ้นก็เกี่ยว อันนี้เกี่ยวนะเจ้าเนี่ย นี่เกี่ยว ถ้าดูดมันจะเป๋นจะอี้เจ้า ถ้าดูดจะเป๋นเศษ เศษเล็กเศษน้อยเจ้า อันนี้ดูดนะเจ้าเนาะ แต่นี่เปิ้นเกี่ยว เปิ้นไล่นกกั๋นเจ้า บ่ถ่ายเจ้า บ่ถ่ายคน ถ่ายแต่ข้าว มันเนาะ มาดูดกับเปิ้นกะ เนี่ยเองเอา นี่ก๋องตี้สองเจ้า นี่เจ้าเม็ดข้าวเลยเจ้า ก๋องตี้สอง นี่เปิ้นเนี่ยสองสามีภรรยานะเจ้า นี่เจ้า ข้าวเปิ้นจะตากไว้นะเจ้าเนาะ เปิ้นจะตากไว้แล้วเปิ้นก็คนๆ มาเปาะกั๋น คนๆ มาเปาะกั๋น แล้วเปิ้นก็จะเอาไปก๋องไว้นะเจ้าเนาะ เนี่ยเปิ้นขนก๋องไว้เจ้า สองสามีภรรยาช่วยกันก่องข้าวนะเจ้าเนาะ เปิ้นเปิดวิทยุเจ้า ต้องอยู่แถวนี้ไทยนะเจ้าเนาะเดี๋ยวเสียงมันจะนี่ นี่เจ้า เปิ้นจะขนไปกอง ขนไปกองไปกองเหมือนกับ เนี่ยเจ้า กองเนี่ยเจ้า เปิ้นเปิดเพลงเจ้าเลยอยู่ไกลๆหน่อย ลบเสียงมาเป็นนะเจ้าเนาะ เห็นเปิ้นขนก็จะขนไปไว้ตรงนั้นนะเจ้า มีสองกล่องนะเจ้านี่หนึ่งกล่อง นี่กล่องที่หนึ่งนะเจ้าเนาะ อันนี้จะเป็นกล่องที่สอง เดี๋ยวเปิ้นกำลังจะกล่องที่สามนะเจ้าเนาะเข้าเนาะ อันนี้นาใกล้บ้านเนี่ยเจ้า ฟังตรงข้ามกับแม่น้ำวังนะเจ้าแม่น้ำยาวเจ้าไม่ใช่แม่น้ำวัง แม่น้ำยาว แม่น้ำยาวจะอยู่ตรงนี้เจ้าตรงนี้ตรงที่ต้นสักเนี่ยเจ้า นาใกล้บ้านนี่สบายเจ้า ราคาแพง เดี๋ยวในอนาคตก็เป็นบ้านหมดแล้วเจ้า อู้บันไดน่าจะเข้าได้เนาะ บันไดเปิดเพลงนะเจ้าเนาะ อ๋อเสียงเปิดเพลงเจ้า เสียงเพลงอยู่ไกลๆหน่อย คลิปนี้ปอตะอีก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า